ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีระบบสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีแจ้งข่าวสารทาง Discord อีกด้วยแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ใน Discord นะผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอให้รับชมคลิปให้สนุกครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบทที่ 6.6 นะครับสำหรับสกายานางินะครับผู้เป็นหัวหน้าคลาส A ในปัจจุบันสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเธอ คือการที่ห้อง2ห้องหรือ3ห้องนะครับแอบจับมือกันอย่างลับๆและนั่นเป็นความกังวลเพียงอย่างเดียวของสกายานางิและถึงแม้ว่าสกายานางินะครับจะได้ทำการสืบข้อมูลมาแล้วก็ตามแต่ก็ไม่มีสัญญาณหรือรายงานอะไรเลยแต่ถึงอย่างนั้นตัวสกายานางิก็ได้คิดว่าโอกาสที่จะมีคลาสอื่นจับมือกันแบบลับๆก็แทบจะเป็นศูนย์ตอนนี้สกายานางิก็ชนะอยู่ที่29แต้มเมื่อจบครึ่งแรก ตัวสกายานางิก็ได้ชวนคามุโระไปกินข้าวคามุโระกินข้าวกลางวันด้วยกันไหมในเมื่อเธอตกรอบแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ที่ตัวคามุโระก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับแต่สกายานางิเธอจะไม่สนใจคู่ต่อสู้หน่อยหรอ ถึงแม้สกายานางินะครับจะไม่ได้รับคำชมแต่เธอนะครับก็ยังคงยิ้มและเดินไปที่ทางเดิน คิโตะก็ได้เดินตามไปด้วยนะครับแล้วก็ได้ถามว่าเชิญฮาชิโมโตะมายังเพราะปกติเวลาที่ทั้งคู่นะครับคิโตะและคามุโระอยู่ด้วยกันฮาชิโมโตะก็มักจะอยู่ด้วยแต่ตอนนี้คามุโระก็ได้ขำนะครับในขณะที่จินตนาการว่าฮาชิโมโตะกำลังหาข้อมูลในโทรศัพท์อย่างสิ้นหวังและแถมยังตกเป็นเป้าหมายของริวเอ็นอีกด้วยแถมทำผิดไปแล้วถึง2ครั้งเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ฮาชิโมโตะนะครับจะจริงจังเพราะว่าไม่อยากถูกคัดออก ในขณะที่ไอโนโคจิและโฮริคิตะนะครับกำลังพูดถึงเรื่องในโรงอาหารที่มีไม่กี่คนครับที่จะมาที่โรงอาหารตอนนี้ได้ต้องเป็นคนที่ถูกคัดออกแล้วนะครับหรือว่ายังตอบไม่ผิดครับหรือเป็นพวกที่ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับเช่นเดียวกับไอโนโคจิ ถึงจะมาที่โรงอาหารที่นี่ได้ ในขณะที่ทั้งคู่นะครับคุยกันตัวของสกายนางินะครับก็ขอเข้ามานั่งร่วมโต๊ะด้วยซึ่งโฮริคิตะก็อนุญาตนะครับแต่ถึงแม้โฮริคิตะจะอนุญาตแล้วแต่โฮริคิตะก็ยังคงแปลกใจนะครับที่หัวหน้าของฝ่ายตรงข้ามเข้ามาหาเธอซึ่งตัวสกายนางินะครับก็มานั่งกินข้าวด้วยแต่เธอนะก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรมาเลย ตัวสกายนางิก็บอกนะครับว่าคามุโระและคิโตะก็จะตามมาด้วยทั้งสองคนนั้นนะครับกำลังต่อคิวซื้อข้าวอยู่ พอทุกคนมาที่โต๊ะนะครับสกายนางินะครับก็นั่งฝั่งตรงข้ามกับโฮริคิตะซึ่งคิโตะก็มานั่งนะครับพร้อมกับถาดข้าว2ใบนั่นก็เป็นสัญญาณชัดเจนครับว่าพวกเขานะครับสนับสนุนสกายานางิมาโดยตลอด ซึ่งสกายานางิก็ได้บอกให้คามุโระและคิโตะนั่งลงก่อนแต่คามุโระก็เหมือนจะไม่เอาด้วยนะครับที่ต้องนั่งกับพวกไอโนโคจิและโฮริคิตะแต่สกายานางิก็ได้บอกนะครับว่าทำไมล่ะนี่เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ ซึ่งถึงแม้คามุโระจะโดนคัดออกไปแล้วนะครับแต่ด้วยคะแนนห้องที่อยู่อันดับหนึ่งนะครับตัวเธอเลยไม่ได้กังวลอะไรมากต่อให้ตัวเธอจะโดนคัดออกก็ตาม ไอโนโคจิก็ได้ทักทายคิโตะนะครับ และคิโตะก็ได้พยักหน้าเล็กน้อยสกายานางิก็ได้บอกนะครับว่าจริงๆตัวเธอยังใจอ่อนอยู่และนั่นนะครับเป็นสาเหตุที่โฮริคิตะนะครับขึ้นมาอยู่อันดับ2ได้ซึ่งโฮริคิตะนะครับก็เริ่มรำคาญแล้วนะครับแต่ก็มีนักเรียนชายนะครับปรากฏตัวจากด้านหลังของโฮริคิตะที่กำลังหงุดหงิดอยู่เขาถามโฮริคิตะนะว่าขอนั่งด้วยได้ไหมทันทีที่คิโตะสัมผัสได้ก็ได้รีบลุกขึ้นทันทีพร้อมแสดงท่าทีอย่างเปิดเผยนะครับว่าอีกฝ่ายคือศัตรูแน่นอนอย่างไรก็ตามคนคนนั้นนะครับก็คือริวเอ็นนะครับริวเอ็นครับก็ได้นั่งลงนะครับโดยที่ไม่ต้องรอโฮริคิตะอนุญาตซึ่งก็มีคนบอกนะว่าริวเอ็นนายนี่หยาบคายจริงๆแต่ริวเอ็นก็บอกนะว่าเขานะครับเข้ามาในฐานะหมาป่าเพื่อมาดูฝูงแกะเท่านั้น และริวเอ็นก็ดูชิลมากนะครับถึงแม้คะแนนของริวเอ็นจะตามหลังอย่างมากในครึ่งแรกคิโตะก็ได้บอกให้ริวเอ็นออกไป ซึ่งริวเอ็นก็ตอบนะว่า นายมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันดูคนแคสตรงนั้นสิยังไม่พูดอะไรสักคำเลย ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะหมายถึงสกายนางินะครับ คิโตะก็บอกนะว่าตัวเขานะครับจะเป็นคนพาริวเอ็นออกไปเองแต่เหมือนสกายนางิก็จะพูดว่าริวเอ็นนะครับเป็นแค่หมาป่าที่หิวและน่าสงสารแค่นั้นเองไม่ต้องกังวลหรอกในขณะที่3คลาสแข่งกันอย่างสูสีก็มีเพียงแค่คลาสของริวเอ็นนะครับที่ถูกทิ้งห่างไว้ข้างหลัง ที่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่น่าจะใช่แหละริวเอ็นก็ได้บอกนะครับว่าคามุโระเธอดูใจเย็นและผ่อนคลายมากเลยนะเมื่อเทียบกับคนที่หายตัวไปในวันนี้น่าจะหมายถึงฮาชิโมโตะนะครับที่กำลังกังวลเรื่องการโดนคัดออกอยู่ แล้วริวเอ็นก็ได้พูดต่อนะครับว่านายก็เหมือนกันนะคิโตะถ้าพลาดครั้งเดียวก็ตกรอบซึ่งซากายางิก็บอกนะครับว่าตอนนี้ชั้นเรียนของฉันอยู่อันดับหนึ่งกลับกันชั้นเรียนของนายอยู่อันดับสุดท้ายริวเอ็นนายอยู่ในตำแหน่งที่จะพูดคุยเรื่องนี้ได้จริงๆหรอ ซึ่งหมาทั้งสองก็จะบัฟกันไปกันมานะครับแต่ริวเอ็นก็ไม่ได้สนใจอะไรมากพร้อมกับยิ้มนะครับแล้วก็ฟังต่อริวเอ็นก็บอกนะว่าเข้าใจแล้วซากายางิ ลืมเรื่องความแตกต่างของคะแนนไม่ได้เลยลองคิดดูสิคามุโระ ถ้าการสอบครั้งนี้ต้องจบลงโดยที่มีการคัดออกถึง2ครั้งและชั้นเรียนของซากายางิตกมาเป็นอันดับสุดท้ายเธอรู้ไหมว่าซากายางิจะตัดสินใจยังไงต่อ คามุโระก็กังวลอยู่บ้างนะครับแบบว่ากินข้าวไม่ลงนะครับแต่ก็ไม่ตอบอะไรริวเอ็นก็เลยหันไปถามโฮริคิตะแทนนะครับว่าจะทำยังไงแล้วก็ได้ถามนะครับว่าทำไมโฮริคิตะนะครับถึงเลือกยามามุระในตอนแรก เพราะว่ายามามุระนะครับก็ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่สมควรจะโดนคัดออก คามุโระนะครับถูกพามาที่นี่แต่ยามามุระนะครับ ไม่ได้ถูกพามาที่นี่จากข้อเท็จจริงเพียงแค่ข้อเดียวก็ทำให้รู้นะครับว่าคามุโระนะครับพิเศษกว่ายามามุระอย่างแน่นอนแล้วก็ได้มีการเปรียบเทียบกันครับระหว่างคามุโระและยามามุระ แบบว่าใครมีผลงานที่ดีต่อสกายนางิแล้วก็ผลงานส่วนตัวมากกว่ากันนะครับ แต่เมื่อริวเอ็นนะครับรู้ว่าการยั่วยุของเขาไม่มีผลแล้วจึงเปลี่ยนหัวข้อคุยแทนครับไปคุยเรื่องของอิจิโนเซะที่ไม่มาแทน ดูเหมือนว่าชั้นเรียนของอิจิโนเซะก็ไม่อยากให้ใครโดนคัดออกจริงๆนะครับ เพราะตั้งแต่มาที่นี่ก็ไม่มีใครนะครับเห็นโค้ชจากห้องของอิจิโนเซะมาที่โรงอาหารเลยหรือแม้แต่เข้าห้องน้ำก็ไม่มีใครเข้าเลยนะครับ และเหมือนตรงนี้ใครบอกก็ไม่รู้นะครับบอกว่าอิจิโนเซะนะครับพร้อมจะแพ้นะครับเพื่อไม่ให้คนในชั้นเรียนของเธอโดนไล่ออกแล้วก็ได้บอกนะว่าอิจิโนเซะนะเป็นผู้หญิงที่บ้ามากริวเอ็นก็บอกอีกนะครับว่าเพราะแบบนี้ริวเอ็นนะครับเลยอยู่อันดับ3ได้จากตอนแรกที่อิจิโนเซะนะครับอยู่อันดับ3เพราะอิจิโนเซะนะเป็นคนแบบนี้ ความมุ่งมั่นของอิจิโนเซะมันสุดโต่งมากจนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นโรคจิตเลยทีเดียวแต่หากเธอยังทำแบบนี้อยู่ในครึ่งหลังนะครับเธอจะปกป้องใครไม่ได้อีก แบบนั้นนายก็น่าจะมีหวังนะริวเอ็น ซึ่งตอนนี้ทั้งหมดก็ได้คุยกันครับแต่ริวเอ็นก็บอกนะครับว่าจะรอนะครับแล้วก็ได้ลุกออกไปเมื่อริวเอ็นลุกออกไปก็น่าจะตัวของสกายานางินะครับที่บอกนะว่าทุกคนมากินข้าวกันต่อเถอะตรงกันข้ามกับความคิดรอบข้างในขณะนั้นนะครับริวเอ็นมีท่าทางที่แปลกไปนะครับเป็นการบ่งบอกนะครับว่าเขานะครับน่าจะเอาจริงนะครับในครึ่งหลังมันเป็นข้อความที่ส่งให้อายาโนโคจิรู้นะครับแบบเงียบ ซึ่งก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 6.6 นะครับโอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ด้วยนะครับไปครับบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวผมจะพยายามรีบทำให้นะคือแม่งยาวจัดเลยไอ้ทดสอบเนี่ยผมก็พยายามจะลงเนื้อหานะแล้วก็พยายามตัดเนื้อหาไปหลายเนื้อหาอยู่เหมือนกันนะโอเคครับบ๊ายบายครับทุกคน